มาตีบ้านอีแนวแตรดกันคร่า อ้อพระสงฆ์เปิดมาก็เจอกีโหดโหดเลยด่งด่งอุนเตอร์ ดิฉันเจอบ้านแปดแตดระเบิดกีบ้านนี้โหดมากเลยอุนเตอร์โคกโคกเจียเฟยหยิกกี อ้อทำไมกูเจอแต่บ้านแปดแตดระเบิดทหารดิฉันอยากจะระเบิดกีแล้ว
เลิก เลิกมันเลย
เลิกเลิกไป
เลิกเล่นละ
อ้อพระสงฆ์ดิฉันเจอบ้านอีแนวแตดแล้วขอบคุณเจ้าแม่เจียเฟยมากเลยคร่าทหารดิฉันจะได้ไประเบิดกีแล้วโคกโคก
ว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกนะคะ มันไม่ตลกเลยนะคะ ลูกอีนอแตก <laughs> โอ๊ยด่าเด็กน้อยขับรถผ่านค่ะ ขออภัยเด้อนะคะเนาะ
ก็ได้สามดาวไปเลยสิคะสับสับอุนเตอร์ โอ้ยอีห่ากรูไม่เล่นแล้ว
เลิก เลิกมันเลย
เลิกเลิกไป
เลิกเล่นละ